ต่อจากนี้ดิฉันมีอะไรที่จะให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวต้องไปหยิบแป๊บหนึ่ง ชมโบสถ์ไปก่อน แอนแอนแอนมีอะไรที่จะโชว์ หรือให้ดูนะคะ ในความคิดดีๆมันจะมา ถึงแม้เราไม่อยากจะคิดหรือว่าเราจะคิดอะไรยังไงก็ตามนะคะ บางทีแล้วถ้ามันยุ่งอยู่ในหัวเนี่ยมันก็จะคิดไม่ออก แต่ว่าในสิ่งนี้ ความคิดเริ่มต้นเลยนะคะ จากที่ได้ตะกร้า ของคุณแอน แล้วนั่งตรงนี้แล้วก็ชมเขาเล่นๆนะคะว่าเฮ้ยตะกร้าสวยดีนะ และแอนก็ให้มาเลยในวันนั้น แล้วก็ยังไปฉลองปิกนิกที่ข้างๆสวนตรงนี้นะคะ ไปชิมลองกับบรรยากาศว่าจะเป็นอะไรยังไงบ้าง แล้วพอมานั่งตรงนี้อีก มองไปที่วัดเรื่อยๆนะคะ หลายๆครั้งเนี่ยมันก็เกิดการซึมซับ แม้กระทั่งว่าถ้าหลับตาลงมันก็ยัง ติดตาอยู่ คือเป็นรูปโบสถ์ ก็เลยมีไอเดีย ว่า เอ๊ะ ถ้าเผื่อว่าเรา ติดภาพหรืออาจจะทำเป็นสติ๊กเกอร์นะคะ ถ้ามีโอกาส แล้วเรามาแปะเป็นข้างกระเป๋าเนี่ย แล้วเวลาเราไปวัด เราใส่อะไรก็ได้ทุกอย่างทุกอย่างเลย แล้วก็ไม่หกด้วยใช่ไหมคะ เพราะว่าตะกร้าเนี่ยมันตรงอยู่ แล้วก็ด้วยความแข็ง ของเนี่ยเป็นที่รัดพัสดุ ไปรษณีย์นะคะ กระเป๋าใบนี้ดิฉัน ซื้อมานานแล้ว หรือว่าได้มานานแล้ว เพราะตอนนู้นเนี่ยพี่นางนะคะ ได้ เอามาจากเมืองไทย แล้วก็เอามาขายที่เนเธอร์แลนด์นี้ ดิฉันก็ซื้อมา2ใบตอนนั้น พอได้ไอเดียแล้วว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ก็เลยไปหยิบกระเป๋าอันนี้มาเมื่อเช้านี้ แล้วใจก็คิดว่าเดี๋ยววันนี้เขาจะมีการเซ็นสัญญาส่งมอบ พระอุโบสถกัน และถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะพามาด้วย เพราะว่าต่อจากนี้ก็คงจะมาน้อยลง เพราะว่าไม่ทุกวันแล้ว แต่ว่าดิฉันก็ยังชอบที่จะมาวัดอยู่นะคะ มันสบายใจดีค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ก็เลยพริ้นออกมานะคะ A4 เป็นรูปสวยๆ หรือเป็นรูปที่ว่าเคยถ่ายไว้ตรงนั้นนะคะ ก็เลือกรูปมา อันไหนที่ชอบก็เป็นอย่างนี้ค่ะ ติดในกระเป๋า และอีกด้านหนึ่ง กระเป๋ามี2ด้านใช่ไหมคะ ก็เป็นรูปโบสถ์เนี่ยค่ะ สวยเลยนะ ใช่ไหมคะ ถ้ามองตรงนี้ กับด้านหลัง สวยงามมากเลย เพราะฉะนั้น ถ้าเรามีอะไรหรือทำอะไรใน สิ่งใดๆ ถ้าทำให้จิตใจเราเบิกบาน แช่มชื่น ซึ่งเป็นฐานสำคัญในการทำกิจกรรมอย่างอื่นๆ ดิฉันก็จะพาตัวพาใจ พาตัวใจเนี่ยค่ะ ถ้าทำอย่างนี้แล้ว อันนี้คร่าวๆค่ะ เป็นเพียงแต่ว่าทดลองแล้วดูซิว่ามันจะออกมาอะไรยังไง แล้วเดี๋ยวก็จะมีพัฒนาการวิวัฒนาการไปเอง นะคะ เพราะว่าความจริงกระเป๋าก็ยังมีอีก2ด้านทางด้านนี้ แล้วเมื่อเช้านี้ก่อนที่จะมาที่นี่ก็ได้ลองๆเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นโลโก้หรือเป็นอะไรอันนี้ลองแล้ว แต่ว่ายังไม่สำเร็จเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ายังคิดถึงรูปทรงมันอยู่ แล้วก็ภาพก็ยังไม่เหมาะ แล้วก็ถึงแม้ว่าพริ้นใส่ซีดีนะคะ เอามาแปะเลยเนี่ย มันก็ยังมีความยาก มันไม่เหมือนทางหน้านี้นะคะ ที่ว่าเป็น A4 ตัดแล้วก็อันนี้ก็ลองแปะแปะแปะแค่นั้นเอง มันก็ออกมาดีค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ อันสินค้าตัวใหม่ อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ อันนี้ลองทำเล่นๆค่ะ ชอบ นะ เป็นการออกแบบ กระเป๋าใบนี้ มีใบเดียวในโลกนี้ค่ะ <laughs> สวยงามค่ะ เวลาเราถือไปไหน เราก็จะมีความ อุ่นใจ ที่มีสิ่งที่เราเห็นแล้วได้สัมผัสแล้ว ทำให้จิตใจเรานอบน้อม และเป็นกุศล เนี่ยแหละค่ะ และนี่ก็สวยค่ะ ดอกไม้นี่เขาตัดไปแล้วตอนนั้น ไม่กี่วันมาเนี่ยค่ะ แต่ก่อนนั้นแล้วเต็มเลย ซึ่งเป็นภาพที่มีเฉพาะในช่วงนั้นเท่านั้น และช่วงนั้นก็ได้ผ่านไปแล้ว นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ชั่วคราวได้ผ่านไป แต่อย่างไรก็ตามภาพที่สวยงาม ความประทับใจ แล้วก็ดีใจที่ได้มาสังเกตการณ์และเก็บภาพไปในช่วงหลายวันเลย เขาจะบอกกันว่า ในการที่เราจะเปลี่ยนแปลงนิสัยอะไรของเรา หรือว่า ในการที่เราจะ เปลี่ยนในความคิด เปลี่ยนความเคยชินจากอย่างหนึ่งให้เป็นอย่างหนึ่งเนี่ย จะใช้เวลาอย่างเช่น 21 วัน แต่สำหรับดิฉันแล้วไม่ถึง 21 วันนะคะ มีความรู้สึกเปลี่ยนในจิตใจเลยแค่ 4-5 วัน หรืออาจจะน้อยกว่านั้นด้วยซ้ำไป แต่มีความรู้สึกอย่างตอนนี้นะคะ โบสถ์เสร็จแล้วนะคะ ไม่มีการก่อสร้างตรงนี้แล้ว แต่ว่าในภายในก็ยังต้องมีการตกแต่งแล้วก็ จัดทำ แล้วต้องใช้เวลาด้วยนะคะ อาจจะไม่1ปี แต่อาจจะต่อไป จากนั้น แต่อย่างไรก็ตามแม้จะนานหรือจะสั้นอะไรยังไง แต่ก็เป็นสิ่งที่ ดิฉันเองก็มีความรู้สึกว่ามีสิ่งสวยงามที่รออยู่เสมอ ในนาทีต่อไป ในอาทิตย์ต่อไปในเดือนในปี หรือในตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็จะมีสิ่งสวยงามเกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะ อย่างวันนี้สิ่งสวยงามก็คือได้มาเก็บภาพ ในการที่เห็นทั้งสองฝ่าย มีแต่รอยยิ้ม มีแต่ความพอใจ มีแต่ความ กระตือรือร้นในการที่จะ ทำงานชิ้นนี้ให้มันเสร็จลุล่วงไปได้ดีในถึงขั้นตอนนี้นะคะ แล้วก็ในสิ่งหนึ่งโบสถ์หลังนี้เกิดขึ้น คนสร้าง คุณยอสกับคุณโยฮันเป็นคนเนเธอร์แลนด์นะคะ แล้วก็ร่วมกันกับท่านพระอาจารย์ใกล้รุ่ง พระอาจารย์กิติชัย กล่าวโดยสั้นๆก็คือว่าในลักษณะที่ ก็เป็น สองเชื้อชาติอย่างน้อยนะคะ แล้วก็ได้ข่าวด้วยว่ามีอุปกรณ์วัสดุอะไรหลายอย่างเลย ซึ่งว่าไม่ใช่แต่ที่นี่ไม่ใช่แต่เมืองไทย แต่ว่าเป็น around the world เลยนะคะ เพราะฉะนั้น โบสถ์หลังนี้ ด้วยจุดประสงค์ เพื่อเป็นเอกลักษณ์ในการเชื่อมสัมพันธภาพ สัมพันธไมตรีระหว่างไทยและเนเธอร์แลนด์ 415 ปี ของทุกๆอย่าง ถูก สร้างขึ้น ด้วยความตั้งใจ ด้วยความร่วมมือกันในระหว่างหลายชนชาติ หรืออย่างน้อยไทยกับเนเธอร์แลนด์ น่าภูมิใจค่ะ ที่เราได้มาสัมผัสตรงนี้ด้วยสายตาของเราเอง อย่างไรก็ตาม ขอเชื้อเชิญนะคะ เข้ามาเที่ยวในเนเธอร์แลนด์ หรือว่าอยู่ในประเทศยุโรปนี้อยู่ที่ไหนก็ตาม ถ้ามาเนเธอร์แลนด์ สิ่งนี้ ถ้าไม่ได้มาชมเนี่ยนะคะ ถือว่ายังไม่ถึงเนเธอร์แลนด์ค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจไหมคะ แล้วมีรูปของตัวท่านเอง หนึ่งใบหนึ่งเดียว ในโลกนี้ เลียนแบบก็ไม่ได้ค่ะ <laughs> งดงาม โบสถ์นะคะ <laughs> ในขั้นตอนต่อไปนะคะ ท่านพระอาจารย์จะ ปูหินตรงนี้ ก็ใน ระยะสั้นนี้แหละค่ะทำเรียบร้อย แล้วก็จะเดินกันสะดวกขึ้น แล้วก็สวยงามมากขึ้นทุกวันทุกวัน พระอุโบสถวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัม เมืองเปอร์เมเรนต์ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ เอานะคะ เดี๋ยวเขาจะปิดรั้วแล้ว ยกให้หน่อยนึง ไหวไหมคะ ไม่เข้าแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลย เอี้ย Hartelijk dank.